ครับ
อ่าไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงลองลองลองโทรถามดูดิ
เบอร์
เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งแปดหกสี่แปดแปดสี่หกครับ
ครับ ครับผม
อ่าอันนี้ก็โทรมาสอบถามว่าสวนอยู่ที่ไหนอยากมาเที่ยวรวมกัน คือผมอยากให้ให้ให้
ครับ
ถ้ามีความสนใจนะ
ครับ
มาถามกันดูว่าเนี่ยใช้ไปแล้วมันเป็นยังไง
ครับ
ครับแต่ถ้ามันเป็นโรคแล้วอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยจะให้แต่ลูกน้องฉีดยาฉีดยาผมก็ไม่อยากฉีดนะ
ครับ
ผมบอกว่าลองเอามาหนึ่งสองสามก็ได้เอาหนึ่งกับสามก็ได้
ครับ
ลองกลับดูเขาฉีดยาบ่อยเราก็ลองเอาตัวนี้บ่อยแทนเขา เออมันมันช่วยกันได้ครับเรื่องโรคเรื่องภัยต่างๆเนี่ยโทรหาอาจารย์ได้เลย
ครับ
ว่าจะฉีดยังไงจะทำยังไงมันเป็นน้ำหยกน้ำยาออกก็โทรหาอาจารย์แต่ช่วงว่าจะใช้อะไรก็โทรหาน้องๆเขา
ครับ ครับ
นั่นแหละอย่างที่ผมบอก
แต่ตอนนี้
ก็ก็พอก็ได้นะ
ครับ <laughs> ก็ได้แล้ว
เออแล้วก็อย่างหนึ่งลูกก็เกิดลูกจะทำต่อเงี้ยเขาก็ไม่อันตราย
ครับ สามารถส่งส่งมอบให้
เออส่งส่งให้เขาโดยที่เราไม่ต้องห่วง
ส่งต่อได้
อ่าครับ
เออไม่ต้องห่วงว่าอุ้ยลูกจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ อันนี้ถือว่า ถ้าเราให้ด้วยก็ให้ด้วยความสบายใจ
ใช่
อืม
ใช่ไหมครับผมก็
ครับ
ใช่
ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาอะไรอีกนะครับ
ใช่ใช่
อ่า
เพราะว่าระบบก็มีแล้วและความปลอดภัยก็มีต่อ
ครับ ก็มีแล้ว
อ๋อนะครับผมนี่นะครับถือว่าเป็นเสียงสะท้อนจากอ่าพี่น้องเกษตรกรถือว่ามือใหม่ไหมครับตัวนี้
ไม่คลิกเลยครับ
ไม่
ไม่คิด
ไม่
เพราะเพิ่งเกษียณเมื่อต้นปีครับ
อ๋อ
สามเดือน
อ่า
สามเดือน
ที่เอาจริงเอาจังมา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับเฮียหลังครับสวัสดีครับเจติสครับนะครับ
ครับ
วันนี้เกษตรกล้วยๆก็มาถึงชินเมืองบ้านแรง
บ้านแรงครับ
บ้านแรงระยองนะครับผม
อ่า ครับ
กับพิกัดอยู่ที่ไหนขออนุญาตเฮียหลังและเจติสแนะนำพื้นที่พิกัดให้ผมหน่อยนะครับวันนี้
ก็อยู่ตำบลบ้านแรงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ครับผม ครับผม
ก็อยู่ในซอยบ้านแรงสามสิบแปด
ครับผม
เข้ามาประมาณสักไม่เกินสองกิโล
ครับผม
นะครับก็จะได้บรรยากาศแบบนี้แหละ
โอ้โหบรรยากาศดีมากครับ หลัง ติดเขา
หลังติดเขา
หน้าติดน้ำ
หน้ามีทะเล
หน้าติดทะเลโอ้ นะตอนนี้ ก็ที่มาที่ไปเลยอาชีพเกษตรกรโดยตรงไหมครับตอนนี้
ไม่ไม่ใช่
นะนั่นนะครับผม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ถึงว่าเนาะแล้วก็เฮียหลังนะครับ
คือผมเกษียณจากโรงงาน
อ่า
นะว่าเป็นโรงงานของ
ครับ
ที่ในในระยองนี่แหละ
ครับผม
ก็ แต่เริ่มเริ่มที่จะเตรียมเตรียมการที่จะ
อ่า
งานเกษียณเนี่ย
เกษตร
อ่าครับผม
ก็ประมาณสามปีก่อนเกษียณ
ครับ
ก็คือเริ่มปลูกทุเรียนเปิดแบบถูกผิดผิดถูกถูก
อ๋อลองผิดลองถูกมานะครับ
นะครับ ใช่ ไม่ได้ไม่ได้มีความรู้อะไรเรื่องเกษตรหรอก
แล้วครับก็คุณพี่ติ๊ดนะครับ
ก็ พอมีมั่งสมัยเด็กๆอยู่กับเตีย
อ่า อ๋อครับ
แต่ก็ไม่ได้เก่ง
เขามีสวน
อ๋อก็คือเคยมีประสบการณ์บ้างแต่ได้ไม่เจาะลึก
ไม่ได้เก่ง ใช่ ไม่ได้ไม่ได้เก่ง
ครับผม แล้ววันนี้ มองทิศทางมาสวนที่อยู่ข้างหลังมันมีหลากหลายใช่ไหมครับ
นะ
อ่าตอนนี้
ใช่
เด่นๆของสวนเราของ
จีเป็นคนชอบมังคุด
ชอบมังคุดนะแล้วอะไรเงี้ยนะครับ
ก็ชอบทุเรียน
ผมผมชอบทุเรียน
อ้าวอยู่ด้วยกันได้มังคุดทุเรียนตอนนี้มีทั้งมังคุดหรือทุเรียน
แต่ทุเรียนน่ะน้อยกว่ามังคุดมังคุดร้อยร้อยกว่าต้นมั้ง
ครับ
อ่าเราตรงเกือบสอง
อืม
ทุเรียนมีประมาณแปดสิบกว่าต้น
ร้อย
อืม
ก็ชอบมังคุดแต่ไม่ชอบว่ามันยาก
อืมสรุปแล้วตั้งแต่เริ่มทำมาเป็นของตัวเองนะครับลงปลูกต้นแรกระยะเวลาผ่านมากี่ปีครับ
สี่ปี
สะ เออ
ต้น
สี่ปี
อ่าต้นไหนสี่ปี
สามปีครึ่ง
อ่า
ต้นนั้นน่ะตรง
อ่า
หกต้น
อาจารย์
ต้นที่อยู่
เนี่ยครับ
อยู่
ข้างหลังนะครับมาที่
ใช่
สาม
อาจารย์พจน์
ที่อาจารย์อยู่เนี่ย
ปีครึ่งแก่ที่สุด
ครับ
อืมอันนี้ประมาณสามปี
อืม
ต้นนี้ประมาณสามปีเนี่ยได้แค่เนี้ย
ครับ <laughs> บอกว่าได้แค่นี้ต้องถามเลยว่าจากการที่เราลงมือทำความยากความง่ายเป็นอย่างไรบ้างต้องถือบรรยากาศถอนหายใจเฮือกใหญ่ <laughs> ครับผม
คือคือตอนเริ่มทำเนี่ย
เหนื่อย
ครับ
เหนื่อยแบบเราไม่มันเป็น
อ่า
เขาเรียกอะไรเป็นเป็นทางใหม่ที่เรามาเดินอ่ะโดยไม่รู้อะไรเลย
ครับ อืม
นะครับก็ต้องไปหาความรู้ที่แบบ ถูกมั่งผิดมั่งมาลองผิดลองถูกในสวนเรา
ครับ ครับ
นะครับก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จก็ก็คิดว่ายังไม่ได้ประสบความสำเร็จแหละแต่ว่า
อืม ครับ
คือการแก้ปัญหาในสวนเนี่ยมันมันมันไม่รู้จะไปทางไหน ก็เลยมาพอดีมาเจอเจออาจารย์เจอคลิปอาจารย์
อ๋อ ลองคลิปของ
ที่เขาไปสวนสวนพี่นัท
นั่นนั่น
อ่านานัทเมืองแกลง
นันัทที่อ่าครับ
อ่า
ไป
ก็ไปสวนนนัท
บุกไปสวนนานัทมาแล้วนะโอ้โห
ใช่
ใช่
สวนนานัทเป็นสวนครูนะครับสวนแรกนะครับ
ครับ
ไปจ่ายไป
ครับ
แล้วก็ไปเจอไปเจออาจารย์พจน์
ครับ
พอดีเลยจังหวะวันนั้นผมก็
โอ้ บุญจัดสรรเลย
กะว่าไป <laughs> บุญกรรมนำส่ง
<laughs> เอาครับ
<laughs> ก็เลยคือตอนนั้น ตอนนั้นไปเนี่ยกะคิดว่าเจอแค่พี่นัท
ครับ
แต่บังเอิญอาจารย์เขาน่าจะรอ
อืมครับ
รอเจอก็เลยได้คุยกับอาจารย์ได้ความรู้อาจารย์ก็ให้ความรู้มา
ครับ
ก็พาชมสวนพี่นัท
ครับ
นะครับ
ก่อนหน้านั้นที่ก่อนที่จะไปชมสวนนนัทที่เมืองแกลงอ่าเฮียหลัง อ่าทิศทางการทำทุเรียนนี้เป็นเป็นแนวแนวไหนครับ เราใช้แบบ
ก็จริงๆผมอยากจะกึ่งเคมีกึ่งอินทรีย์อะเพราะว่า
อ่าครับ
เราไม่ได้พึ่งคนงานตลอดเนาะเราบางทีเราก็ต้องทำเองบ้าง
อ๋อ ทำเองใช่ครับ
ก็เลยมองว่ามันควรจะ ระดับหนึ่งในในที่เราไม่ต้องไปใช้เคมีเยอะ
อ่าอันนี้
นะครับมันจะได้ไม่ต้องเข้าตัวเราด้วย
ก็ อ่านี่ได้เป็นแนวทางให้กับพ่อเอาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่อ่าที่กำลังจะเริ่มทำนะฮะ
ครับ
ก็คือต้องการที่ไม่อยากให้ใช้เคมีเยอะไม่อยากเข้าตัวเอง
ใช่ มีตัวเองด้วยคนงานด้วยเพราะเราก็อยากให้คนงานเขาทำอยู่กับเราแบบ
อันนี้ อืม
ไม่ป่วย
ไม่ไม่ป่วยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
อืมก็
เพราะถ้าเขาเจ็บเขาป่วยเราก็หนักเหมือนกัน
อ่าเราต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ
ใช่
ก็หลังจากที่ลงมือทำมาจนถึงบัดนี้กี่ปีแล้ว
สามปี
สามปี
ครับ
สามปีครึ่งนะ
อ่าจากเคมีประยุกต์โดยการศึกษาแนวทาง
อ่าสามปี
ครับ
แบบไหนครับศึกษาแบบไหนครับ
ฮะ
ศึกษาจากไหนเลยตอนตอนแรก
ก็
YouTube นี่เลยครับ
นี่อยู่อยู่ครูยูเหมือนกันอ่า
ใช่ ก็ไปไปดูว่าเขามีปัญหาอะไรยังไงเขาใช้แก้อะไรยังไงอะไรเงี้ย
ครับ เหมือนของเราไหมอย่างเงี้ยอ๋อ
ใช่ คือเหมือนกับเราก็ตามคนอื่นไปเรื่อยๆจน
บางทีมันเป็นลายแดงลงอะยังไม่รู้เลยอ่ะ
อืม
ครับอืม
มันลงจนใบน่ะหม่นหมดเลย
ตอนแรก
ครับ
<laughs> ซีดหมดเลย เป็นอะไรอ่ะเราก็ไม่รู้เนาะเป็นอะไร
อืม ครับ
ก็ ถ่ายรูปแล้วก็ ส่งไลน์ถามเขา
อ๋อถามในกลุ่ม
เป็นอะไรเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่าหาคำตอบจากกลุ่มอ่า
ครับ
ใช่
คนทำสวนนะฮะ
ใช่
ใช่
ได้บ้างไม่ได้บ้างอาจจะถูกบ้างผิดบ้าง
อ่า
ใช่
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
เราก็ลอง
นะครับ
ลอง
พอลองเสร็จอ๋อเป็นลายแดงแบบนี้ก็เรียกลายแดงนะ
<laughs> ครับ
เราก็เออหายาลายแดงมา
อืม
คำอ
จัด
บางทีมันเป็นโรคเราก็ไม่รู้
ืม ครับ
ใช่เป็นโรคเราไม่รู้
บางทีเป็นเชื้อราอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้เออเชื้อราต้องแก้ยังไง
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับก็เลยต้องศึกษามาเรื่อยๆเจอปัญหาแล้วก็ไปศึกษาเจอปัญหาก็ศึกษาอย่างนี้ใช่
ใช่
ใช่ใช่
ไหมครับผม อ๋อเหมือนพี่น้องเกษตรกรหลายๆสวนก็คือเรายังไม่มีประสบการณ์ในการทำ
ใช่
มาก่อนนะครับก็คือ
ใช่ครับ
ดูผิวเผินเนาะอย่างอ่าเจติ๊กก็บอกว่าเห็นเตี่ยทำมาก่อน
ใช่
ก็ได้ช่วยบ้างอ่าช่วยบ้าง
ช่วยบ้าง หมายเด็กๆอ่ะมาช่วยก็ไปตามภาษา
อ่า
คืออันนั้นมันมันใหญ่แล้วไง
ครับผม
อืม
ต้นมันใหญ่แล้วแต่เราเนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่เอามาปลูกอ่ะ
โอ้มันโตแล้ว ครับสิ่งที่ มันยากที่สุดที่อยากจะบอกให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านมันมันคือจุดไหนครับถ้าถ้าถ้าแต่ตั้งแต่ที่เฮียหลังเริ่มปลูกมัน อ่ะอย่างทุเรียนเนี้ย
ก็เรื่อง เรื่องความการไม่สมบูรณ์ของมันนี่แหละการเป็นโรค
อืม
บางทีอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าโรคมันอันเนี้ยเขาเป็นโรคอะไร
ครับ อืม
จะต้องแก้ยังไง
ก็ ดูไม่ออกเขาก็
ดู
ใช่
ว่าดูไม่ออกแล้วก็
ดูไม่ออก
ครับ
เราวิเคราะห์ไม่ได้ว่ามันเป็นอะไร
ใช่
ใช่
เมื่อมันเกิดมามันมันเสียไปแล้ว
ใช่
ใช่
อ๋อแก้ไม่ทันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ยสมซ่อมไปหลายต้นเหมือนกันนะ
ถึงซ่อมแล้วนะมันก็ยังเป็นเหมือนเดิม
มันยังเป็นอีก
อ๋อ
แสดงว่าเราก็มองเออมันน่าจะเป็นที่ดิน
อ่ามันน่าจะเป็นที่ดินก็คือซ่อมนี่หมายถึงปลูกใหม่
อ่า
ปลูกใหม่
ปลูกใหม่
เอาอย่างเช่นอ่ะอย่างต้นนี้กี่ปีครับ
ตอนเนี้ย
อ่ารุ่นนี้ครับต้นถั่วกำลังท่วมหัว
ยังไม่ถึงสามปี
ไม่ถึงสามปีอ่ะต้นหลังสุดที่
สองปี อันนู้นอันนู้นสามปี
สวย
สาม
ครึ่ง
ๆสามปีครึ่งแปลว่าปลูกรุ่นแรกก็คือสามปีครึ่ง
ปีครึ่ง
ใช่
ใช่
อ๋อ
อันนู้นนะหกต้นนะสามปีครึ่ง
ครับผม
ปลูกก่อนเลย
เนี่ยใหญ่ต้นเนี้ยซ่อม
อ่ะ อ๋อนี่ซ่อม
ใช่
ก็ได้
ซ่อมได้สักปีได้ไหม
ได้ปีนึง
โอ
เนี่ยซ่อ้มปีหนึ่ง
แต่เนี้ยคือเขา เขาเร็วเลย
อืม นั้น
พอเขาได้ฟอสโฟได้พวกปรับปรุงดินแล้วเขาแตกแบบมาก
ทำไมถึงเร็วนะ ตอนนี้เพราะว่าทำไมเขาเร็วก็คือ
อ่ะ
ใช้แนวทางของอาจารย์พจน์
อืม
ใช่
สามเดือน
อ๋อ
ตั้งแต่มกราเนาะ
ครับ
กุมภามีนา เมษา
ไปดูได้ไหมครับตอนนี้อ่าเราพาพ่อแม่พี่น้องไปดูนะครับเป็นต้นซ่อมนะที่คุณพี่บอกว่าจากที่เคยปลูกแล้วมันก็ต้องได้ซ่อมมันก็ได้ซ่อม
อ้าวมัน มันแตกมันแตกเยอะ
อ๋อจริงครับ
มันแตกแบบ
อ่า
แตก
ครับ
เยอะมากนี่เห็น
ใช่ครับอืม
มีหนอนด้วยเนี่ย
อืม
หนอน
อ่า
สีเขียวเนี่ย
และแนวทางการปลูกเนี่ยก็ใช่ใช่ไหมครับสูตรของอาจารย์พจน์ใช่ไหมเนี่ยครับ
ใช่
ใช่
อ๋อก็เริ่มเริ่มมาตั้งแต่
ก็ใส่ฟอสโฟค่ะ
ครับผม
แล้วก็ ตอนแรกมาก็แหวกแล้วก็เอา
ปรับปรุงดินใส่
ปรับปรุงดินใส่
ครับ
เขาเขารู้สึกเขา
ตอบสนอง
เขาขึ้นเร็วเออเขา
<laughs> ตอบสนอง
แข็งแรงอ่ะ
มาเร็วอ่ะมาเร็ว
มาเร็ว
อ่าฮะ
แรง อ๋อแรงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อจากที่เคยปลูกมารุ่นแรกๆที่สามปีนี้กว่าที่จะเขาขยับ
เร็ว
แบบนี้ต้องใช้เวลาใช่ไหม
โอ้
ใช่
ครับ
ใช่
เนี่ย
ใช้เวลา
สามปีครึ่งเนี่ย
ไหนครับ
อันเนี้ยสามปีครึ่งแล้ว
นั่นครับ
อ๋อต้นนู้นสามปี
เพราะว่ามันเป็นเชื้อรา
ต้นนู้นนะครับ
เพิ่งจะฟื้นอ่ะ
ใช่เนี่ยสองแถว
อืม
ฟื้นมาตอนใส่ฟอสโฟแล้วก็ใส่
นั่นนะครับ เนี่ย
อ่ะพาพาท่านผู้ชมดูนะครับอ่าสำหรับ
ปรับปรุงดิน อ๋ออะไรนะสอง
อ่าตอนนี้นะครับพี่ได้กี่เดือนนะ
อ่ะอันนี้ประมาณปีนึงอะ
อันนี้ปีหนึ่ง
หนึ่งปีแล้วนะท่วมหัวแล้วค่อนข้างจะใบค่อนข้างจะสวยเลยนะครับมาดูต้นที่อ่าตั้งแต่รุ่นแรกเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ รุ่นแรกเลยเนี่ยสามปีครึ่ง
สามปี โอ้เขาเจอปัญหาเจอวิกฤตนะ
ครับ
ก็ทำให้เขาชะงักในการโต
เนี่ยตอนนั้นเจอเจอโรคเนี่ยก็คือตัดยอดมาเนี่ยให้มันแตกยอดใหม่
อืมครับ
เนี่ย
อืมแต่
กว่าจะยอดแตกยอดมานี่ก็คือ
ครับ
เอา
ตอนแรกคิดว่ามันจะตายแล้วนะ
ของอาจารย์
ครับ
อืมเนี่ยตัดยอดไปเนี่ย
เนี่ย
อืมโอ้ที่แตกกิ่งมาใหม่นี้
แตกกิ่งใหม่
ใช่ค่ะ
กิ่งมันจะใหญ่กว่าต้นนะ
มันอ้วน มันอ้วน
<laughs> ใช่ครับกิ่งมันจะสมบูรณ์กว่าโคนต้นนะ
ค่ะ
ครับ
มันก็แตกมาเนี่ย
แปลว่าหลังจากที่ใช้สารปรับปรุงดินอาจารย์
ค่ะ
ครับ
หรือการใช้ใช้น้ำหมักไหมครับ
ใช้ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มใช้มาสองสองครั้ง
อ่า
เพราะว่าสั่งแล้วไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้น้ำหมักเขา
อืม
เขาขาดอ่ะ
ขาด
อืม <laughs> นะครับ
แล้วก็เลยใช้ของนัทนัท
ครับผม
ได้ของนัทนัทมา
แต่ตอนนี้ การตอบสนองเริ่มดีขึ้น
ดีค่ะดี
ดีขึ้นครับ
อืม
ก็จะแตกอยู่เรื่อย
อันนี้คิดว่าจะทันเพื่อนไหมอันนี้ตรงนู้นเพื่อนใช่ครับเพื่อน
ๆทันนะ อ๋อถ้าทันถึงขนาดนั้นคงไม่ทันอันนู้นอันนู้นก็สามปี
ครับ
ป่านะ
อืม
เขาเป็นเหมือนกันเขาเป็นลูกเดียวกัน
ครับ อ่าถ้าก็ว่าทิศทางที่เราอ๋อ อ่าเฮียหลังแล้วก็พี่ติ๊ดดูว่า อย่างทุเรียนสามปีจากที่เคยแก้แค่แกนมาก่อนนะครับในช่วงระยะเวลาสามปีเนี้ยหลังจากที่เราใช้สารปรับปรุงอินทรีย์หมักแร่ด้วยสิบห้าพอดของอาจารย์พจน์เนี่ย โอกาสที่เขาจะพุ่งหรือว่าเจริญเติบโตเนี่ย
อ่ะ
ไปในทิศทางไหนที่บ้าง ถ้าให้คะแนน
ก็ไม่รู้นะสำหรับเราก็เต็มสิบอะเพราะว่า
ครับ
มัน
เต็มสิบ
<laughs> เพราะว่ามันไม่เคยได้อย่างนี้ไง
อ๋อ
มันไม่เคยได้อย่างนี้ไง
คือตอนนั้นมันไม่โตมันจะไปไหนก็ไม่ไปอ่ะ
ไม่โตเลยอ่ะ
ครับ
พอเนี่ยพอได้ได้ของ
อาจารย์ไปอ่ะ
จานพดใส่ใส่ไอตัว
ครับ
ก็ใส่ฟอสโฟก่อน
ฟอสโฟเข้าไป
ครับ
ใส่สารปรับปรุงดินเข้าไปเนี่ย
อ่าใส่ฟอสโฟ
มันก็ได้ผลออกมาเป็นอย่างเงี้ยครับ
ใส่แล้วมันจะเขียวอยู่ตรงโคน
อ่าใช่ครับ
อันนี้ต้องเติมค่อยเติม
อันนี้
อืม
ร่องรอยกันนี่ใส่ไปกี่รอบแล้วเจ้าฟอสโฟยิปไลท์
ชุดนี้ไปสองรอบนะครับ
สองรอบแล้วนะครับผมก็คือ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องเติมอีก
เติมอีกนะฮะอาจารย์แนะนำว่าให้เติมอีกนะครับผมเท่ากับว่าตอนนี้เต็มระบบแล้วยัง
ใช่ ใช่ ยังเหลือน้ำหมัก
น้ำหมัก
ที่เพิ่งจะได้
อ๋อ
ที่ฉีด
มา
ครับ
ฉีดไปแค่สองครั้ง
ครับผม
อืม
แต่อาจารย์บอกว่าให้ฉีด บ่อยๆอ่า
คิดบ่อย
ใช่ คือฉีดแล้วมันไม่มีผลกับร่างกายอะไรเงี้ย
อ่า
ๆครับ
ก็ให้คนงาน
ก็เดี๋ยวให้คนงานเขา
ฉีดได้
อืม อ่าก็
เขาบอกให้ฉีดบ่อย
วันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางเนาะจากที่ลุยมาสามปีก็คงรู้ว่าอะไร
ครับ
ผิดรู้รู้ว่าอะไรมันอ่า
พอพอจะได้เป็นแนวทางในการที่เราจะเดินต่อไปแล้วครับ
ๆอ่า ใช่
ครับอืมเท่ากับว่า
ถ้าสายสาย
มีแสงสว่างแล้ว
ใช่
สายอินทรีย์
เอาสายอินทรีย์นะสายสุ
อ่า
<laughs> ก็ก็เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ
ขภาพ อืม
ที่มันจะ แล้วอืมที่จะเป็นอินทรีย์แบบเอ๊ะอ่ะ
ครับผม
อืม
แต่ตอนแต่ตอนนี้
ก็ก็พอก็ได้นะ
ครับ <laughs> ก็ได้แล้ว
อ่าแล้วก็อย่างหนึ่งลูกก็เกิดลูกจะทำต่อเงี้ยเขาก็ไม่อันตราย
ครับ สามารถส่งส่งมอบให้
เออส่งส่งให้เขาโดยที่เราไม่ต้องห่วง
ส่งต่อได้
อ่าครับ
เออ ไม่ต้องห่วงว่าอุ้ยลูกจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ อันนี้ถือว่า ถ้าเราให้ด้วยก็ให้ด้วยความสบายใจ
ใช่
อืม
ใช่ไหมครับผม
ครับ
จ้ะ
ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาอะไรอีกนะครับ
ใช่ใช่
เออ
เพราะว่าระบบก็มีแล้วและความปลอดภัยก็มีต่อ
ครับ ก็มีแล้ว
อ๋อนะครับผมนี่นะครับถือว่าเป็นเสียงสะท้อนจากอ่าพี่น้องเกษตรกรถือว่ามือใหม่ไหมครับตัวนี้
ใหม่กิ๊กเลยครับ
ไม่
ไม่คิด
ไม่
เพราะเพิ่งเกษียณเมื่อต้นปีครับ
อ๋อ
สามเดือน
อ่า
สามเดือน
ที่เอาจริงเอาจังมาต้นปีนี้เองสามเดือน
ใช่
ใช่
นี้เองนะครับ
เข้าสวนทุกวัน
เข้าสวนทุกวันแล้วนะครับ แปลว่าใบ หรือวิวัฒนาการการเจริญเติบโตของน้องทุเรียนในแต่ละช่วงเนี้ยอันนี้หลังก็มองเห็น
ใช่ครับ
อย่างเห็นได้ชัด
ครับ
นะนะครับถ้าอย่างต้นนี้บอกว่าต้นเขาอ้วนมากสมบูรณ์มากก็อย่างที่กล้องได้เทิร์นให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านได้ดูเนาะความสมบูรณ์ของเขาก็เห็นได้ชัดจริงๆนะครับเพียงใช้ไปไม่กี่
อ่า
สามเดือน
สามเดือน
สามเดือนอ่า
อืม
สามเดือนก็รอบการใส่
เปลี่ยนแปลงเยอะมาก
ใส่ไปประมาณสามครั้งสามครั้ง
อ่า ปลาผม อืม
แต่ว่าเขาตอบสนองดี
ครับแต่มาที่สวนของเฮียหลังแล้วก็ ซ้อนะครับเห็นระบบน้ำตอนนี้ระบบน้ำทางเราใช้อะไรอยู่ น้ำบาดาลน้ำ
ใช้บาดาลครับ
บาดาลนะ
แต่ว่ามีบ่อพัก
ครับ
บ่อพักก่อนแล้วก่อนที่จะเอาไปใช้
ครับ
นะครับ
พาพ่อแม่พี่น้องไปเยี่ยมชมอ่าเห็นน้ำเขา ระบบน้ำค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ถือว่า เป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านได้น้ำที่นี่มีปัญหาอะไรไหมครับเนี่ยครับ
ครับ ไม่มีนะครับ
อ่าก็คือมีด่างมีค่ากดหรือ
อ๋อนี่อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์แนะนำบอกว่าให้เอาพวกผักตบเอาอะไรมาปลูกในนี้หน่อย
ครับ อ่า ครับพืช
นะครับเชื่อพวกพืช
อำเภอสร้างออกซิเจนใช่ไหม
ครับ
อ่าครับผม
ก็เนี่ยอันนี้เป็นบ่อบาดาลดูดขึ้นมา
อืม ครับผม
นะครับแล้วก็มาพักที่บ่อบ่อดิน
ครับ
ปูผ้าใบไว้
อืมครับ
นะครับ
ค่อนข้างและมีการเติมออกซิเจนด้วย
ใช่เติมน้ำพุเข้าไป
อ่า ทำเป็นน้ำพุให้สวยงามอ่า
ครับ
อ่าก็เป็นเกษตรประยุกต์นะครับเชิงท่องเที่ยวไปในตัวนะไว้ผ่อนคลายใช่ไหม
เอาไว้เราผ่อนคลายเอง
อ่าผ่อนคลายนะครับ
เย็นๆเนี่ยก็เดินเช้าๆก็เดินดูเออมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
ดูเขา
ใช่ครับโอ้บรรยากาศของสวนอ่าสติ๊กและเฮียหลังนี่ค่อนข้างจะสวยครับมีวิวภูเขาเหมือนอยู่เชียงใหม่
ครับ
อ่าเกษตรกล้วยเห็นแล้วก็คิดถึงบ้านเลยนะครับเพราะบ้านเกษตรกล้วยอยู่ที่ลำปางนะ
อ๋อลำปาง
บ้านก็
อ๋อ
เหรอ
อยู่หลังเขาอย่างนี้แล้วนะครับผมนะ
อาอยู่อำเภออะไรอ่ะ
อ๋อ
อยู่อำเภอเถินนะครับอำเภอเถินครับ
อ๋ออยู่เถิน
แต่อำเภอเถินร้อนมากครับผม <laughs> นะครับเพราะวันนี้มีอะไรจะฝากถึงกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ ทำเกษตรใหม่ๆเหมือนเฮียหลังเนี่ยจะติ๊ก
ครับอันนี้ของของสวนสวนเราเนี่ยก็ถือเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผม
ที่จะ ไม่รู้ถูกหรือผิดนะแต่ว่าผมดูแล้วมัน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 ตรงมันคลิกกัน กับสวนผม
อืม
ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้ในในในสวนที่มือใหม่นะครับ
ก็คือ ครับ ครับ
คือกว่าผมจะเจอเจอทางเนี้ยมันก็ลองผิดลองถูกมา
ครับ
มาหลายรอบอะ
อืม
นะก็เจอแนวทางนี้ก็ ลองเอาไปใช้ดูได้ครับ
ครับอย่างน้อยก็เริ่มทดลองได้
จ้ะ
ใช่ครับ
อ่าอย่างทดลองมาสามเดือนนี้ถือว่าตะกี้
แตกต่างเยอะ
เขาบอกว่าให้สิบเลยแล้วเฮียบอกว่าให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
ก็ให้สิบเงี้ยครับ
เต็มเท่าไหร่
เต็มสิบเลยครับ
เต็มสิบโอ้โหอันนี้ก็ถือว่า
ไม่หักครับ
อ่ายกความดีความชอบให้ทั้งสิบห้าพอดของกรมพัฒนาที่ดินเนาะที่อาจารย์พจน์ได้นำมาประยุกต์
เออ ครับ ครับ
ให้พ่อแม่พี่น้องได้ใช้ใช้แบบว่าง่ายไหมครับต้องถาม
ใช้ง่ายครับไม่ได้ซับซ้อนอะไร
อืม
เออใช้ง่าย
ครับ
ฉีดก็ตัวเดียวไม่ต้องผสมอะไร
ใช่
นะครับสารปรับปรุงดินก็หว่านอย่างเดียว
ก็หว่านอย่างเดียวก็
ส่วนฟอสโฟล่ะ
เขาโตเขาโต
ก็โปะโคนอย่างเดียว
อ่าครับ
แต่ตอนนี้เริ่มหมักแล้ว
โปะโคนแล้วก็เออ
เริ่มหมักแล้วครับผม
เริ่มหมัก เริ่มหมักกับปุ๋ยเคมี
ครับ
แต่เห็นของบ่าวยุทธเขาบอกเขามีหมักไม้พร้อมแล้ว
อ่าแต่หลังวันที่ยี่สิบนี้มาแล้วครับ
ก็
เออ
เมษายนอาจารย์พจน์ได้
แต่แล้ว
หมักเคมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะวันนี้ขอเสียงจากอ่าซอด้วยครับว่ามีอะไรจะแนะนำหรือว่าฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรมือใหม่ที่กำลังหันมาทำเกษตรอยากจะทำสวนทุเรียนบ้างหรือสวนมังคุดแบบที่อยู่ด้านหลังนี้บ้าง
ครับ
อ๋อก็ก็ลองเปิดใจดูนะคะ
อ่า ครับผมครับ
ถ้าไม่อยากใช้เคมีเยอะลองเปิดใจของอาจารย์ดู
ครับ
ค่ะ
ทดลองหนึ่งต้นก่อนก็ได้เนาะ
อ่าทดลองทดลองเล็กๆก่อนก็ได้
<laughs> ครับ
ถ้ายังไม่แน่ใจก็ทดลองคือพอได้ผลแล้วค่อยค่อย
ครับ
ค่อยทำ
ครับ อันนี้ก็ถือเป็นเสียงของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเนาะถือว่าเป็นเกษตรกรนะที่ได้ใช้จริงทำจริงเหนื่อยจริงเหนื่อยจริง
ใช่
<laughs> ดูรอยยิ้มนี่ก็รู้ว่าแล้วก็เห็นผลจริงนะครับ
เหนื่อยแต่พอผลออกมาอย่างเงี้ยมันก็โอเคครับ
อ่า
ยินดีที่จะอยู่กับมันจน
อ่า ก็ดูแววตาและรอยยิ้มของทั้งสองท่านนะครับก็ถือบ่งบอกได้ว่าการทำเกษตรสามารถสร้างความสุขได้วัยเกษียณ
ครับ
อืม
อ่าหรือวัยที่เราต้องการอ่าโดยที่ปลอดภัยด้วย
อ่า
อืมใช่ค่ะ
นะครับมา ก็เข้าทางเลยนะครับ อ่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลผลิตอ่าแล้วก็
อ่า
คืน คืนอะไรนะ
ไอ้ไอ้ผลผลผลิตเนี่ย <laughs> เดี๋ยวต้องดูอีกทีเพราะว่าของผมมันปีแรก
ทีหลัง อ่าครับ
เออ
คืนอ่า ให้พ่อแม่ธรณีได้ฟื้นตัวเนาะจากการเจ็บ
อ่า
อืม
ป่วยในการรับสารเคมีตกค้างอยู่กับธาตุอาหารที่มัน
ใช่ใช่
สูญหายไปหมดแล้วนะครับวัน
ค่ะเพราะ
ครับ
นี้ก็เราก็เติมคืนพระแม่ธรณีเข้าไปนะครับผม
ครับ
คิดว่า
ที่สวนเป็นดินทราย
ครับ ครับ
มันเหมือนเหมาะมาก
เหมาะมาก
นะคะใช่
นะนี่เราเริ่มค้นพบอะไรบางอย่าง
<laughs> ใช่
ในสวนของเราแล้วนะครับผมวันนี้ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านอ่า
ใช่
เอ๊ะ ดินก็คล้ายเราบรรยากาศคล้ายพื้นที่ของเราแล้วก็อยากจะโทรมาถามเมื่อโทรมาปรึกษาอ่าสามารถให้คำแนะนำได้ไหมครับ
ได้ครับยินดีครับ
อ่าเบอร์โทรอะไรครับเนี่ยครับ
เอ่อศูนย์แปดหนึ่งแปดหกสี่แปดแปดสี่หกครับ
ครับ ครับยาหลัง
มีหลังครับ
นะครับแล้วก็ พิกัดที่จะมาถึงพิกัดอีกทีนึงครับผมต่อ
อ่า ซอยสามแปดบ้านแรงสามแปด
ครับ ครับ
เอ่อทางมาเขาพระบาทอ่ะ
ครับ
อยู่ระยอง
ครับผมมาง่ายๆงาน
ค่ะมาง่ายง่ายง่ายผมไม่รู้
แล้ว ง่ายครับง่ายครับเกษตรกล้วยก็ถือว่ามาครั้งแรกก็ถือว่าง่ายด้วยนะครับมาถึงที่เลยนะครับมาดูบรรยากาศสวยๆอีกไม่นานเกินรอนะครับความสำเร็จของทั้งสองท่านก็คงอยู่ข้างหน้านี้แล้วนะครับ
อืม
ครับยินดีเลยครับ
เกษตร กล้วยก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองท่านในการ
อ่าฮะ
ทำเกษตรประยุกต์นะครับก็คือทั้งอินทรีย์และเคมีทับคู่กันไปอย่างอย่างลงตัวครับ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดี
อ่าขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ครับ
ับ
กันเป๊ะเลยเออง่ายเลยตอนนี้คุยกันจบเลย <laughs> เป็นเป็น
นักเรียนเขาดีเนาะ
ไม่มีไม่ได้เห็นไหมยีสต์คุณกินไหมทำไมคนต้องกินเหล้าพืชมันก็ต้องกินเหมือนกันเพราะว่ามันกินในรูปของแป้งเป็นน้ำตาลที่มันทำให้รสหวาน มันก็อยู่ด้วยกันฟังไปฟังมาเอาไปเอามาเอา เอาเอาเอา